ขอบสนามหามมาเล่าอัปเดตวงการกีฬาที่ดูแล้วฮาโดยไม่ต้องอ่าน เฮ้ย อย่าเสียสตินะเนฟเตือนผีอย่าบ้าจี้เอาเงินบวก เดเคอา แลกรามอส แกรี่เนวิลกูรูลูกหนังอดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตือนสติต้นสังกัดเก่าคิดให้ดีก่อนทำอะไรหลังมีข่าวว่าจะเอาดาบิด เดเคอา มือกาวจอมหนึบตัวท็อปของวงการบวกเงินสดไปแลกเซร์คิโอรามอสกองหลังทีมชาติสเปนของเรอัลมาดริดเพราะการทำแบบนั้นไม่ต่างจากการลดทอนคุณค่าของ เดเคอา ซึ่งกองหลังวัย ยี่สิบเก้า ปีมีข่าวย้ายทีมกับปีศาจแดงหลังเชื่อว่าเขาไม่พอใจข้อเสนอสัญญาใหม่ ประกอบกับมีปัญหาขัดแย้งกับประธานฟลอเรนติโนเปเรสเรื่องแนวทางการทำทีมและไม่พอใจที่ปลดคาร์โลแอนเชลติออกจากตำแหน่ง แต่อย่างไรก็ตามข่าวที่มีออกไปปรากฏว่ายูไนเต็ดจะเอา เดเคอา บวกเงินสดไปแลกมาซึ่งแกรี่ไม่เห็นด้วยโดยแม้ไม่เถียงว่ารามอสเป็นกองหลังระดับโลก แต่ข้อเสนอแบบนี้จะเป็นการดูถูก เดเคอา โดยแกรี่ได้โพสต์ลงทวิตเตอร์ว่า แต่ผมได้ยินข่าวเงิน สี่สิบ ล้านบวก เดเคอา แลกรามอส ขอร้องเถอะไม่เอา ไม่มีอะไรกับรามอสนะแต่นี่มันไม่ใช่ บ้าไปกันใหญ่แล้ว ขอบสนามเพจกีฬาวาไรตี้สร้างสรรค์ข้อมูลมันๆแนวใหม่ให้ท่านฟังโดยไม่ต้องอ่าน ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ของท่านมีค่าโปรดกดให้พวกเราด้วยนะครับ
That I can't chew. I'm chasing cars up and down the avenue, but that's okay. 'Cause it's easy.